พระสูตรหลายหลายพระสูตรว่าซั่น พระสูตรหลายแฮงนะ จักว่าสิยกเอาพระสูตรใดมาดอก บ่ว่าแต่พุทธวจนะ <coughs> บ่ว่าแต่ไตรปิฎก อภิธรรมปิฎก วินัยปิฎก หลายพอโทเอาโลด ศึกษากันบ่หวั่นบ่ไหวล่ะ จำกันจนบ่หวั่นบ่ไหวล่ะ <coughs> ผู้เรียนก็เรียน อันผู้ท่องก็ท่อง เรียนท่องจำ ปากเปียกปากแฉะ สมองไปบ่รอด ไปบ่ได้ ความจำบ่ไปนำเขา พระสูตรก็หลาย จักว่าอันใดเป็นอันใด จักว่าอรรถกถาจารย์ จักว่าพุทธวจนะ จักว่าคำเว้าคำสอนของพระพุทธเจ้า นำพาเอามาขีดมาเขียน เป็นตำรับตำราของสาวก หรือของอรรถกถา บ่ว่าแต่อันเก่า บ่ว่าแต่อันใหม่ เอามาขีดมาเขียน เฮ็ดเป็นหนังสอกหนังสือ ตำรับตำรา เจ้าทนสิอ่านบ่ <coughs> ทนได้สิอ่านแหล้ว จักว่าสิอ่านอันใด จักว่าสิอ่านบทใดดอก จักอันใดจริง จักอันใดแท้ จักสิเชื่ออันใด จักสิจับเอาอันใดดอก <coughs> มันหลายโพด โอ้ย เจ้าสิอ่านหมดอยู่ติ ไตรปิฎกน่ะ มีหลายส่ำใด อภิธรรมปิฎก วินัยปิฎก เรียนก็เรียนตั้งแต่พุ้นแหล้ว <coughs> นักธรรมตรีโทเอกพุ้นแหล้ว อภิธรรม จุลตรี จุลโท จุลเอก อ่านเบิ่งติ จนฮอดพุ้นแล้ว มหาอภิธรรมพุ้นแล้ว เอาติ ปท 1 2 3 อะ ปท 3 เอา จนฮอดใด ฮอด 9 ตั้งแต่อนุบาลพุ้นละเจ้าเอ้ย จนด็อกเตอร์พุ้นละ ปริญญาตรีด็อกเตอร์ เฮียนบ่จนบ่บอกบ่ไหวแล้ว เฮียนเบิ่งติ เจ้าสิเอาอันใดมาเป็นความจริงในใจเจ้า สิเอาอันใดมาเป็นหลักเป็นแก่นสารสำหรับตัวเจ้าเอง จับหลักตัวใด ธรรมะตัวใด ข้อใด โอ้ย มันสิแม่นพระไตรปิฎกหรือ <coughs> มันสิเป็นอภิธรรมปิฎกติ มันสิเป็นความเว้าความสอนของพระพุทธเจ้า บ่ว่าแต่พุทธวจนะ บ่ว่าแต่ตัวใดก็ตาม ธรรมะจากพระโอษฐ์ก็ตาม เจ้าสิเอาอันใดเป็นหลักเป็นแก่นสารสำหรับเจ้า มันพอได้อยู่บ่ <coughs> มันสิไปรอดอยู่บ่ชีวิตนี่ ยามใดมันสิพ้อแก่นแท้ แก่นสารสำหรับชีวิตเจ้าของนะ เก่งส่ำใด จบอิหยังมา ได้ตำแหน่งหยังมา มันก็เท่านั้นล่ะ <coughs> คันบ่พ้อความจริงภายในใจเจ้าของนั่นน่ะ มันบ่ฮู้จักความคิด มันหยุดความคิดเจ้าของบ่ได้ดอก มันเซาบ่ได้ดอก ตำรวจทหารนั่นน่ะ เจ้าหน้าที่การหมอกการเมือง การบ้านการเมืองนั่นน่ะ มันบ่ฮู้จักโจร บ่ฮู้จักชื่อโจร บ่ฮู้จักโจร เข้าบ่ถึงโตโจร มันสิจับโจรได้บ่ ไปหาจับอยู่ไส เรียนอิหยังมากมาย อ่านอิหยังมากมาย <coughs> ธรรมะมาแต่ไส <coughs> มีแต่ความจริงในใจเจ้าของนี่แหละ อ่านอิหยังก็อ่านไปโลด ว่าซั่น คันบ่อ่านใจเจ้าของอะ อ่านใจเจ้าของบ่ออก